โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ
นะคะนางสาวพัชรินยอดเลี่ยนค่ะ
้ปักใต้บ้านเรา
จากตำบลชัยบุรีค่ะ
แม่น้ำภูเขา ทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน
และขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
กลับใต้บ้านเรา
ขอแสดงความยินดีนะคะ
อย่าไป ไหน
ขอเรียนเชิญค่ะนางสาวทิพวรรณไทยอำมาตย์ค่ะเป็นผู้แทนจากตำบลคลองน้อย
กลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยา
ได้รับมอบค่ะ และขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
งยังยื
ขอเรียนเชิญนายปรีชาโกลกะนะคะผู้แทนจากตำบลคลองน้อยค่ะ
นคงท น เหมือนดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา
ขอเรียนเชิญนายปราโมทสวัสดีเป็นตัวแทนจากคลองน้อยเช่นกันนะคะเรียนเชิญค่ะ
โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหล หลากออกมา เหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหล
ขอเรียนเชิญนายสมเด็จทองสุขค่ะเป็นตัวแทนจากตำบลไทรทองค่ะ
ร่วงริน โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขา
ขอเรียนเชิญนายประจักษ์นะคะรูปสูงจากตำบลไทรทองค่ะ
ทะเล กว้างไกล อย่าไป ไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
ขอเรียนเชิญนางสาวจุฑารัตน์รักทองจาก
ค่ำคืนนี้
ตำบลไทรทองค่ะ
ยินเสียงร้องโนรา นั่งลุงแววมา
ขอเรียนเชิญนายนับนะคะคงโตรนนะคะ
ข้าวว่า ไม่พอจะกิน
เรียนเชิญได้เลยค่ะ
กรีดยางป่าตา
นายนับคงโตรนนะคะเรียนเชิญค่ะ
ทำงานอยู่เป็นอาจิน
ขอเรียนเชิญนางยินดีแก้วปางค่ะ
ข้าวว่า ไม่พอกิน
เป็นผู้แทนจากตำบลสองแพรกนะคะ
มีสิน ในรุ่งตุงนัง
และท่านสุดท้ายนางวราพรบุญเหมาะค่ะ
โอ้หนุ่มสา วตัวเจ้าไปอยู่ที่ไหน
นี่คือผู้แทนนะคะ
รู้ไหมเมืองใต้
ของตำบลทั้งสี่ตำบลนะคะ
ขาดคน
เรียนเชิญ
จะคอยดูแล
อีกท่านหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้รับมอบนะคะเป็นท่านสุดท้าย
เมืองใต้วันนี
วันนี้เป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันนะคะของหน่วยงานภาครัฐนะคะ
้ยังมี แต่พ่อและแม่
และต่อจากนี้ไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญอาชีพและน้อมนำนะคะ
ให้ช่วยดู ปัก ใต้
ในส่วนของศาสตร์พระราชามาปรับใช้
บ้าน
และขอเสียงปรบมือให้สำหรับทุกท่านณที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ ปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป
อยู่ยู่ มีทีและวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมามอบให้กับฐาน
เหลือไว้แต่คุณงาม
เพราะฉะนั้นเมื่อฐานเป็นลงเพลงแล้วฐานไม่ต้องน้องน้อย
ความดี ขอเทิดทูนศักดิ์ศรี
น้องพี่น้องต่างพี่ ให้พี่น้องคิดได้ได้วันต่อเช้าหรือวันไหนฐานเป็นลงเพลงฐานคิดได้ได้ว่า
ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ
ถ้าไปอยู่คลองน้อยฐานอย่าไปท่องเพลวะ
ก็ยอมพลี
ชาติคนท่องเพล ชาติกับคนคลองน้อยไม่ตู้ให้ฐานคิดว่าฐานเป็นคนคลองน้อย
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ฐานเป็นคนใส่ทองฐานเป็นคนชัยบุรีเลยฐานจะอยู่ได้
ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี
นะครับ ถ้าเกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นมานะครับพบว่าน่าจะเกิดขึ้นกับบางทีอาจจะตัวฐาน
คนดีไม่มีวันตาย
ไปถึงเห็นหน้าผู้ใหญ่หลวงผู้ใหญ่หลวงผู้ฮกหน้าขออนุญาตเอ่ยชื่อบอกผู้ใหญ่นี่โยหน้าหมันซ้ายจังอันเรื่องว่าเกิดแล้ว
อย่างถูกต้องตามกฎหมาย กระทำด้วยความสุจริตประกอบสัมมาอาชีพในที่ดินที่เราได้รับ
นะครับ
ในวันนี้ทุกท่านเองกำลังมองในส่วนของหนังสือสิทธิ์ที่ได้
ไป แล้วนะคะนั่นก็คือท่านดรปรเมศจุลหารนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตห้านั่นเองนะคะ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย
ความอุ่นใจ
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
เราสามารถที่จะตั้งหลัก
ถึงเวลาก็ต้องไป
ฐานหรือว่า ตั้งใจในการ
เหลือไว้แต่คุณงาม
เป็นบ้านได้อย่างอุ่นใจจริงๆในการที่เราจะมีที่ดินในการทำกิน
ความดี
หลายท่านเองอาจจะไม่ได้มีโอกาสหลายท่านเองเชื่อว่ามีความอุ่นใจอย่างแน่นอน
ขอเทิดทูนศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด
และหลายๆท่าน
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
น่าจะ วันนี้อุ่นใจนะคะ
โลกยังไม่สิ้นหวัง
พี่น้องมากมาย
ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย